เราต้องการที่บริหารโดย มีความแน่นอน เพราะว่าตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยมันก็ไม่ค่อยแน่นอนอยู่แล้ว ปกติเราเวลาเรา plan เนี่ยเราก็ต้อง plan ประมาณ 3-4 scenario อยู่แล้ว แต่ถ้าสมมติว่ามันไม่มีความแน่นอนเนี่ยมันก็จะยิ่งมี scenario เยอะขึ้นเยอะ
เผลอแป๊บเดียวเราอยู่กับโควิด -19 มาเกือบจะครึ่งปีแล้วนะครับ นี่คือ CEO Insight รายการที่โจจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับผู้บริหารและเจ้าของธุรกิจมากมาย ที่พวกเขาได้รับผลกระทบจากมาตรการรับมือโควิด -19 ไปเต็มๆ เราไปดูกันครับว่าพวกเขาต้องเผชิญอะไรกันบ้าง รับมือยังไงและต้องการเห็นอะไรมากกว่านี้อีกจากทางรัฐบาล episode นี้นะครับโจพาคุณผู้ชมมากันที่ใจกลางย่าน CBD ศูนย์กลางเศรษฐกิจสำคัญของไทยอย่างสีลม เพราะเรามีนัดกับคุณโชติ ลีนุตพงศ์เจ้าของร้านอาหารและบาร์ชื่อดังมากมายอย่าง Vesper 1919 Italian Bar and Restaurant Il Fumo La Dotta และ 8020 ซึ่งทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้การบริหารงานของเครือ Foodie Collection เดินเข้ามาครับคุณโชติ ไม่คุ้นเลยนะฮะเพราะว่าทุกครั้งถ้ามาแถวนี้เนี่ยถ้าได้เดินเข้ามาใน Vesper นะฮะถ้าได้เดินเข้ามาใน 1919 เนี่ยความ vibrant นะฮะความวุ่นวายของคนนะฮะกลิ่นอาหารนะฮะกลิ่นเครื่องดื่มหรืออะไรเงี้ยมันจะมาตลอด ผ่านมาประมาณ 2 เดือนเหงาไหมฮะ
ถ้าในเรื่องทำงานก็ไม่ได้เหงามาก เพราะว่าก็ต้องทำงานตลอด prepare นู่น prepare นี่ ถึงแม้ว่า work from home ก็ยังต้องสื่อสารกับพนักงานหรือว่าทีม management ด้วยกันอยู่อะไรเงี้ยครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกที่ได้กลับมาเปิด มันก็คนยังไม่ค่อยเยอะมากครับ ต้องปรับตัวนิดนึง วันที่ต้องปิดร้านอาหารหมดจากยอดขายที่มีอยู่ก็มันก็ตกประมาณแบบ 70-80% ถึงแม้ว่าเราจะขาย delivery หรือว่า take away ของร้านอาหารได้เนี่ย แล้วก็ได้เสียงตอบรับที่โอเค ยังไงมันก็ไม่ได้ ได้รายได้เท่ากับที่ปกติเป็นอยู่แล้วอะครับผม
ลดลงมา 70-80%
ใช่ครับ
อันนี้คือฝั่งร้านอาหาร
ฝั่งร้านอาหารครับ
ถ้าเป็นบาร์ล่ะฮะ
มันบาร์ก็ 100% นะครับ
พูดได้เลยว่า100
พูดได้เลยว่า100ครับ ก็คือตอนแรกเนี่ยก็ยังประมาณ 95 แล้วกัน เรายังขายเรื่องของ delivery ทางด้านเรื่องของแบบว่าเครื่องดื่มอะไรอย่างนี้ได้ แต่ว่าตอนหลังเนี่ยพอมีเรื่องของไม่ให้ขาย
มาตรการแบนแอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์เลยเนี่ยก็แน่นอนอันนั้นก็กลายเป็นศูนย์ไปเลย
อันนั้นคือฝั่งของยอดขายลดลงมา 70-80 สำหรับอาหาร ส่วนเครื่องดื่มก็เป็น100ไปเลยนะครับ
มันต้องกระทบแน่นอนเพราะว่า tourism หรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็เห็นได้ชัดว่าน้อยลงนะครับแต่ว่าเดือนมกราหรือเดือนกุมภาก็ยังไม่ได้หนักขนาดนั้นก็เราก็ไม่ได้คิดว่าจะ infection rate ใน local กันเองเนี่ยจะเยอะขนาดนี้แล้วมัน spread ทีหนึ่งมัน spread ค่อนข้างที่จะเร็วพอสมควรเลยก็อาจจะเหนือความคาดหมายนิดนึง
ส่วนใหญ่แล้วใน 5 แบรนด์นี้เป็นลูกค้าไทยหรือว่าต่างประเทศครับ
ถ้าอย่างเช่น 80-20 เนี่ยลูกค้า ที่เป็นต่างชาติแล้วก็เป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยจะค่อนข้างเยอะจะประมาณ
ครับ
70%
อ๋อด้วยความที่เป็นอาหารไทยประยุกต์เนาะ
เป็นอาหารไทยประยุกต์นะครับแล้วก็อยู่เจริญกรุงด้วย
ครับ
เวสเปอร์ก็ดีหรือ 1919 เนี่ยจะแบ่งเป็นประมาณแบบ 50-50 มากกว่า ทั้งคนไทยด้วยแล้วก็ expat
ต่างชาติด้วย
ด้วยนะครับแล้วก็มีนักท่องเที่ยวมา เพราะว่าตรงนี้ก็จะนักท่องเที่ยวที่พักโรงแรมแถวสาทรแล้วก็จะเดินมาสีลมอะไรเงี้ยครับเขาก็จะผ่านตรงนี้ตลอด ถ้าจะเป็นแบบลาลอตต้าก็ดีหรืออิฟูโมเนี่ยจะเป็นคนไทยซะส่วนใหญ่
Step แรกคือนักท่องเที่ยวเริ่มหยุดมาประเทศไทย
ครับ
ค่อนข้างกระทันหันพอสมควรนะหลังจากที่อาจีน
ครับ ครับ ครับใช่
ตูมไปนะฮะจีนก็หายไปเลย
ใช่ ครับ
พอมาเรื่อยๆเนี่ยผลกระทบที่มันเกิดขึ้นทั้งร้านอาหารแล้วก็ตัวบาร์ด้วยเนี่ย มีอะไรบ้าง
ก็แน่นอนเราก็มีการที่ไปเจรจากับ landlord ของเรามันจำเป็นจริงๆที่จะต้องขอส่วนลด
ครับ ครับ
นะครับ บางท่านก็ลดได้ 20% บางท่านก็ลดได้ถึง
ครับ
50% อะไรอย่างนี้ก็ค่อนข้างที่จะดี ผู้ให้เช่าเองเนี่ย ก็เขาก็มีภาระของเขาบางท่านเขาไม่ได้รายได้ตรงนี้เลยเขาก็น่าจะ
ครับ
เจ็บเหมือนกันอะไรเงี้ยเขาก็ช่วยได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วครับ
นอกจาก landlord supplier ล่ะครับ
ครับ
มันกระทบไปยังไงบ้าง
ซัพพลายเออร์ก็กระทบครับ เราก็มีการที่เจรจาหรือคุยกับซัพพลายเออร์ว่าช่วงนี้มันก็ยอดขายมันก็ลงไป 70-80% นะ เป็นไปได้ไหมขอเรื่องของเครดิตเพิ่มขึ้น คือเราก็ยังจ่ายอยู่แต่ว่าเราก็ต้อง delay เรื่องของการจ่ายไป
ครับ
บางท่านก็อาจจะไม่ไหว เพราะว่าบางท่านก็เป็นธุรกิจ SME เหมือนกัน มันก็ต้องช่วยกันบริหารนะครับทำยังไงให้บริษัทอยู่รอดได้
ครับ
priority 2นี่ก็คือว่าทำยังไงให้พนักงานสามารถที่จะอยู่รอดได้เหมือนกันกับเรา
อืม
priority หลักเนี่ยก็คือเรื่องของบริษัทก่อน
อืม
เพราะว่าถ้ามุติว่าบริษัทไม่ได้ survive หรือไม่ได้รอดเนี่ย
ครับ
ในอนาคตก็กลับมาก็มันก็ไม่มีอะไร มีบางท่านต้อง live without pay
อืม
นะครับ แล้วก็เพื่อจะไป qualify ทางด้านเรื่องของประกันสังคมแทน
ครับ
นะครับ แต่แน่นอนเราไม่ได้มีการ lay off
อือฮึ
พนักงานออกนะครับ เพราะว่าร้านอาหารเนี่ยคือมันไม่ใช่ว่า
ครับ
lay off คนแล้วก็กลับมาจ้างใหม่ได้ทันที
ครับ เยียวยาในส่วนของประกันสังคมได้
ครับเพราะตอนแรกเนี่ยเราก็คิดเรื่องของ rotate เป็นแบบว่า 15 วันและอีก
ครับ
15 วันอะไรอย่างนี้แต่ปรากฏว่าตอนหลังเนี่ยไม่ได้
โอเคมี condition นี้ขึ้นมา
คือบางทีมันสลับเนี่ยมันยากนิดหนึ่งเพราะว่า คือถ้าสมมติว่าสลับเนี่ยมันต้องสลับเป็นเดือน
อ่า
เป็น 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือนอะไรอย่างนี้
ครับ
มันไม่ใช่สลับเป็น rotate แต่เป็นเดือนแทน
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับไอ้เรื่องของ training เรื่องของ human resource development ที่เราสร้างมาเนี่ยไม่งั้นมันก็สูญไปหมด
ครับ คือทุกคนที่อยู่กับเรามา
ครับ
ไม่ใช่อยู่ดีเข้ามาแล้วเริ่มทำงานได้เลย
ใช่
มันเกิดการเรียนรู้การ
ต้องมี training
training การฝึกฝนการสะสมประสบการณ์ทุกอย่างเพราะฉะนั้นคือเขาเข้ามากว่าจะมาถึงวันนี้ได้แล้ว
ใช่ ครับ ใช่ เพราะถึงแม้ว่าเขาจะมี skills อยู่แล้วในมาจากร้านอื่น
ครับ
หรือมาจากโรงแรมอื่นเนี่ยแต่บางทีเนี่ย
อ่า
as a Foodie Collection Group เนี่ยเราต้องการสไตล์แบบนี้นะ มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจ้างมาแล้วทำได้เลยทันทีก็เลยต้อง
ครับ
make decision ว่าไม่มีใครออก
อืม
นะครับ แต่ว่าก็มีบ้างที่แบบว่าไปพักก่อน
ครับ
หรือว่าอะไรอย่างนี้ ส่วน management team เองเนี่ยก็เรื่องลดเงินเดือน
อืม
นะครับ ผมเองก็ ไม่รับเงินเดือน โซเชียลมีเดียนะครับหรือว่าแบบว่ามี direct mail ว่าเรากำลังทำอะไรกันอยู่นะ แน่นอนก็เรื่องของ delivery กับ take away อะไรอย่างเงี้ยก็มีการสื่อสารมีการอะไรอย่างงี้ตลอดเวลากับลูกค้า ไม่อยากให้ที่แบบว่าเปิดแล้วเราลืมอะไรเงี้ยครับ
สื่อสารกับลูกค้าแล้วมีวิธีอะไรอีกบ้างในการรับมือกับ สิ่งต่างๆที่มันกระทบตอนนี้
ออก voucher
อือฮึ
เข้ามานะครับ voucher เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าคือลูกค้ามาซื้อ
ครับ
กับเราก่อนนะครับแล้วก็พอร้านเปิดได้เมื่อไหร่ก็มาใช้ได้ ซื้อ 10,000
ครับ
แล้วก็ top up ให้ 3,500
เป็นเหมือนโปรโมชั่นบวกเพิ่มให้
ใช่เป็นโปรโมชั่นเลย
คือคุณจ่ายแค่ 10,000 บาท
ครับ
แต่ว่าเวลามาใช้จริง 13,500
ใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะเป็นขั้นๆไป ถ้าซื้อเยอะก็ได้ top up เพิ่มขึ้น คิดว่ามันก็win-win ด้วยกันทั้งลูกค้าแล้วก็ร้านอาหารเราก็จะได้มีเงินเข้ามานะครับในช่วงนี้
ครับ
แต่ว่า at the same time ก็คือว่า ลูกค้าเนี่ยก็สามารถที่จะแบบว่าพอร้านเปิดแล้ว อย่างเช่นวันนี้เนี่ยก็มาใช้
อืม
voucher ได้ อีกอย่างหนึ่งที่มันดีก็คือว่าตรงนี้มันก็เป็นการสื่อสารกับลูกค้าในระดับหนึ่งเหมือนกัน
อันนี้เป็นวิธีที่ดี
ครับ
นะฮะ voucher เนี่ยซึ่งสามารถซื้อได้แล้วเลยวันนี้
เราทำแคมเปญนี้ตั้งแต่ประมาณเดือนกลางเดือนมีนาแล้ว ความจริงก่อนที่จะร้านปิดด้วยซ้ำ
ครับ อ๋อเหรอครับ
ครับผม
อ๋อแสดงว่ามีการมองไว้แล้วว่าน่าจะเป็นแบบนี้แล้วก็วิธี
คิดว่า
voucher เนี่ย
น่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้ครับ
อ๋อ แล้วผลตอบรับประมาณไหนฮะ
ก็ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าเรื่อง soft loan เนี่ยก็ต้องเรียนว่าธุรกิจของร้านอาหารเนี่ยมันไม่ได้made เรื่อง loan ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เรื่องของกู้เงิน มันก็ต้องมีเรื่องของทรัพย์สินมาค้ำประกัน การที่เราไม่ได้มี cash flow เยอะ หรือไม่ได้มีสายป่านอะไรเยอะ มันก็ไม่สามารถที่จะไปทำอย่างนั้นได้ loan เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะลำบาก
แม้ว่าจะมีการคิดดอกเบี้ยที่ต่ำลงหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าธุรกิจมันไม่สามารถไปจนสามารถจ่ายคืนได้
ถึงแม้ว่าจะเป็นดอกเบี้ยต่ำก็ตาม แต่ว่าอีก 6 เดือนข้างหน้า อีกปีหน้าก็ต้องจ่ายอยู่ดี และสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมีความไม่แน่นอนค่อนข้างสูงเนี่ย
ครับ
ในฐานะผู้ประกอบการเนี่ยมันก็ลำบาก ถ้าเรากู้ไปแล้วเราจะในอนาคตเราจะมีสิทธิ์ที่จะจ่ายคืนดอกเบี้ยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ เงินกู้มามันก็อาจจะช่วย แต่ 6 เดือนเราก็ไม่รอดอยู่ดี หรือว่าอาจจะแย่กว่าเดิมด้วยซ้ำเพราะว่ามีภาระหนี้มากขึ้น
สำหรับอัตราส่วนของค่าเช่าเนี่ย มีอยู่5ร้านภายใต้ Foodie Collection มันกินเปอร์เซ็นต์ประมาณเท่าไหร่ครับของ Fixed Cost ทั้งหมด
ตอนนี้นะฮะก็น่าจะประมาณ 30-40% ได้ ของ Fixed Cost ครับผมครับ
30-40% มันเพิ่มขึ้นกว่าปกติแล้ว
ใช่เพิ่มขึ้นกับปกติ เพราะว่าสมัยก่อนมันมียอดขายที่ปกติเนี่ย
ครับ
แต่ว่าถ้าตอนนี้เนี่ยพอยอดขายมันไม่มีแล้วเนี่ยไอ้ตัว cost เนี่ยเราก็ยังต้องจ่ายเรื่องของ rent อยู่
มันก็เลยกินเปอร์เซ็นต์สูงขึ้นมาเนื่องจากว่ารายได้ของเรามันลดลง
ถูกต้อง ถูกต้องครับ คือถ้าจะไปออกกฎหมายเลยว่าห้าม landlord เก็บค่าเช่า อันนี้ผมว่ามันก็โหดไปหน่อย ถ้าสมมติว่ารัฐบาลให้ incentive ก็นะ แล้วจะได้ tax incentive อะไรอย่างนี้มากขึ้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะได้ช่วยได้กันทั้งสองฝ่าย
มันมีความเป็นรูปธรรมมากกว่าด้วยแล้วมันก็ช่วยได้จริงๆไม่ต้องให้
ใช่ ใช่ใช่
ประชาชนที่เป็นผู้ประกอบการไปคุยกันเอง
อืม
ขอ 20% ขอ 50% ได้ไหมอะไรอย่างนี้พอสมมติว่ามีการประกาศออกมาแล้วช่วยในเรื่องของค่าเช่าเนี่ยแสดงว่าเขาต้องไปช่วย
ครับ ครับ
subsidize landlord อีกทีด้วยใช่ไหมครับ
แต่ว่าเป็นในเรื่องของ incentive
ครับ
แทนอะไรเงี้ย
ไม่ได้อัดเงินไปช่วยในเรื่องค่าเช่าแต่ว่าเป็นการช่วยในรูปแบบอื่น
ครับ คืออะไรที่เก็บ landlord อยู่แล้วก็อาจจะแบบว่าก็อย่าไปเก็บ
ก็อย่าไปเก็บ เพราะว่าเขาช่วยผู้ประกอบการมาอีกทอดหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
นะฮะ มีอะไรอีกไหมครับสิ่งที่อยากได้จากรัฐบาล
เราต้องการที่บริหารโดย มีความแน่นอน เพราะว่าตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยมันก็ไม่ค่อยแน่นอนอยู่แล้ว ปกติเราเวลาเรา plan เนี่ยเราก็ต้อง plan ประมาณ 3-4 scenario อยู่แล้ว เป็น worst case scenario แต่ถ้าสมมติว่ามันไม่มีความแน่นอนเนี่ยมันก็จะยิ่งมี
ครับ
scenario เยอะขึ้นเยอะ
จาก4ก็อาจจะเป็น 12
อะไรประมาณนั้น <laughs> ประมาณนั้นครับ
ก็เหมือนกับที่มีการประกาศมาตรการแบนการขายแอลกอฮอล์
ครับผม
แล้วพอเรา transition มาให้ขายอีกทีไอตอนนั้นก็มีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นอยู่จริงๆแล้วสิ่งที่ยากที่สุดเนี่ยก็คือการฟื้นตัวกลับมา
อืม ครับ
เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วก็หลายๆธุรกิจ
ครับ
อาจจะหายไป
ครับ
นะฮะหลายๆตำแหน่งงานมันอาจจะหายไป
ครับ
ก็จะเป็น new normal ที่เป็นอีกหนึ่งโจทย์ที่รัฐบาลต้องคิด คุณโชติเล่าให้โจ้แล้วก็คุณผู้ชมฟังนิดนึงว่าตอนนี้ Foodie Collection ดูแลร้านอาหารนะฮะแล้วก็รีสอร์ทกับบาร์อะไรอยู่บ้างครับ
ครับ ตอนนี้ก็ Foodie Collection Group ของเราก็เราเริ่มมาตั้งแต่ปี 2014 ตอนนี้เรามีทั้งหมด 5 ร้านที่ดูแลอยู่
5 ร้านหลักๆพนักงานทั้งหมดประมาณเท่าไหร่
5 ร้านหลักๆ ประมาณ 100 กว่าคนครับครับ ไม่ถึงกับเยอะมาก
ไม่ถึงกับเยอะมากแต่ก็ไม่น้อยนะฮะ
แต่ก็ไม่น้อยครับ
100 กว่าคน
ครับผม
ที่ต้อง
ครับ
อยู่ด้วยกันแต่ละเดือน
ใช่ใช่
ในสภาวะแบบนี้
ใช่ครับ
นะฮะ5 ร้านมีอะไรบ้างครับ
5 ร้านก็เรามีบาร์ชื่อ Vesper
ครับ
นะครับ ก็อยู่ข้างๆ เป็นค็อกเทลบาร์
ครับผม
นะครับ แล้วก็มี1919 Italian Bar and Restaurant ก็จะเป็นกึ่งบาร์กึ่ง restaurant แล้วก็เสิร์ฟอาหารอิตาเลียนแบบ comfort food
เหมาะกับคนทุกวัย
ใช่
อร่อย
แล้วก็มากินก่อนแล้วก็ค่อยไปดื่มต่อที่ Vesper
อันนี้เป็นเหตุผลที่อยู่ติดกันเลยหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับ ก็จะได้ไปมาหาสู่ด้วยกันง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็มี La Lotta Pasta Bar and Store นะครับเป็นเน้นเรื่องพาสต้าเป็นหลัก
ครับ
แล้วก็มีขาย fresh pasta มีขายซอสในกลับบ้านได้ด้วย
สำหรับคือถ้าไม่ได้มานั่งทานที่ร้านเนี่ยโจ้ซื้อไปแล้วก็ไปทำต่อที่บ้านได้เลย
ใช่ครับ
อันนั้นคือลาดอต้า
ลอต้าครับ อยู่ทองหล่อ แล้วก็มี Il Fumo Restaurant ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น Fine Dining European Cuisine นะครับ เน้นจะเป็น New Portuguese Cuisine นะครับ ก็อยู่ที่พระราม 4 นะครับ
ครับ
แล้วก็ร้านที่ 5 ก็คือ 8020 ที่อยู่เจริญกรุง
ครับ
ก็เป็นร้านอาหารไทยประยุกต์เชฟโจกับเชฟซากิ ปีที่แล้วก็ได้มิชลิน 1 ดาว นะครับก็ครับประมาณนั้น
ยินดีด้วยนะฮะ
ขอบคุณครับ
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
2019 เลย
2019 ครับ
แล้วก็พอเปิด 2020 มาปุ๊บ
ก็เพิ่งได้Asia 50 Best Restaurant นะครับก็หาแต่ก็ปิดแล้ว
คือพอได้ปุ๊บแล้วก็เหมือนได้ หยุดยาวเฉลิมฉลอง
ดาวฉลองเลยใช่ใช่
คือถ้าย้อนไปเนี่ยก่อนที่จะเข้าสู่ 2020 เรา plan อะไรไว้กับทั้ง 5 ร้านที่คือความโดดเด่นความแตกต่างมันเหมือนจะคนละเรื่องเลยคือมันเหมาะกับคนแบบหลายกลุ่มมาก
ครับก็เลยมี plan ว่าเราจะขยายเรื่องค็อกเทลบาร์มากขึ้นนะครับอาจจะไปอยู่แถวแบบว่าสุขุมวิททองหล่ออะไรอย่างนี้แล้วก็มี
อ๋อเหรอ
plan อีกอันหนึ่งก็คือว่าอย่างอิฟูโมเนี่ยคือด้วยความที่มันเป็นบ้าน
ครับ
เราก็เลยกะว่าเราจะ renovate ทำเป็นแบบว่า3 concept ในตัว
บ้านหลังเดียว
บ้านหลังนั้นเลยบาร์มีเรื่องของ all day dining แล้วก็มีอิฟูโมเหมือนเดิมด้วยนะครับนั่นคือ plan ที่เราตอนแรกเราวางไว้
ครับ แล้วก็อย่างที่เรานั่งกันอยู่ตอนนี้
ครับ
1919 ก็เพิ่งเปิดขึ้นมาใหม่ด้วย
1919 ใช่ก็เพิ่งเปิดตอนเดือน ตุลา
ครับ
ใช่ครับผม
สุดท้ายฝากถึงแฟนๆนะฮะ Foodie Collection นิดนึง
ครับ
กลับมาแล้วตอนนี้
ครับก็กลับมาแล้ว
กลับมานั่งที่ร้านได้ด้วย
ครับกลับมานั่งได้แล้วที่ร้านได้ด้วยครับก็มี social distance แล้วก็มีมาตรการเรื่องของสาธารณสุขต่างๆที่เราต้องทำไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์เจล
ครับ
หรือว่าใส่หน้ากากพนักงานทั้งในครัวทั้งผู้ให้บริการนะครับแล้วก็เรื่องของตรวจวัดอุณหภูมิเรื่องของห่างระหว่างโต๊ะ
ครับ ครับ ครับ
นะครับตรงนี้เราก็เข้มเรื่องนี้อยู่แล้วขอให้สบายใจตอนนี้อาจจะไม่ได้เต็มร้อยแต่ก็พยายามทำให้ดีที่สุดครับผมครับ